เฮ้ยในที่สุดวันนี้มันก็มาถึงแล้วใช่ไหมวันที่เราต้องเสีย Robux กันอีกแล้ว เพื่อคนดูนั่นแหละนะ โอเคครับผมในวันนี้เนี่ยผมทำการมาแจก Yoru ให้คนดูครับ เอาอีกแล้วเป็นไงเล่า วันนี้เนี่ยนะครับผมก็อยู่กับผมเหมือนเดิมเลย KINGNONKD และก็ข่าวดีเนี่ยคือเรามาอยู่ใน Blox Fruits เว้ย และอีกข่าวดีอีกหนึ่งอย่างเนี่ยคือว่าผมเนี่ยจะมาแจก Yoru นะคนดูครับบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยผมลงทุนมาก และบอกเลยว่าไม่ใช่คลิปเดียวนะที่เราทำการมาแจก Yoru เนี่ยคนที่แบบเฮ้ยเพื่อนครับผมแม่งไม่ได้มาคลิปนี้เลยว่ะพี่ บอกก่อนเลยนะว่าผมเนี่ยทำหลาย EP ถ้าเกิดคลิปเนี่ยมันถึง 1,500 ไลค์ up นะบอกก่อนเลยนะ 2,000 ไลค์ก็ได้อะ แบบขอไลค์เยอะเลยนะถ้าเกิดว่าอยากให้โครงการนี้ยังอยู่เนี่ยนะโอเคนะครับผมขอบคุณสปอนเซอร์หลักนี่เองนะครับผมลาวาบักด้วยรายการนะครับผมที่ทำการให้ผมเนี่ยมาแจก Yoru กับน้องๆนี่เองนะครับผมโอเคนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยกติกาง่ายๆเลยนะครับผมจะให้น้องๆเนี่ยนะครับทำการไปตามหาผลปีศาจซึ่งผลปีศาจนั้นเอามาจากไหนเองครับผมจะใช้ Robux เนี่ยไปซื้อผลปีศาจจากนู่นให้คนดูครับจะเป็น ลูกกากๆเลยนะครับแล้วก็ผมจะไปซ่อนใน map นี้ ใครหาเจอก่อนเนี่ยนะครับผมให้เลยนะ Yoru ฟรีๆไปเลยนะครับผมแค่นี้เองนะผมจะทำแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะว่าใครจะได้เองครับบอกก่อนว่าถ้าเกิดช่องอื่นเอาทำแบบผมนะไปด่าเขาก๊อปนะพูดเล่นพูดเล่นผมพูดเล่น กูตอแหลนะคนดูจะ พูดเล่นนะเว้ยกูไม่น่าพูดเลยไม่น่าพูดจริงๆอ่ะโอเคนะครับผมใครพร้อมไหมเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าใครเนี่ยจะได้ครองดาบ Yoru อันนี้นะครับผมโอเค let's go ไปดูกันเลยครับผมไปเฮ้ยโยสวัสดีเด็กทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ใครเนี่ยกำลังมองหาร้าน Robux เนี่ยนะครับผมแนะนำเลยร้านลาวาบัคนะครับผมมีทั้งระบบกลุ่มแล้วก็ ID Pass เลยนะครับผมก็บอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยแบบนี้จริงๆเนี่ยเขาใช้บอทส่งบอกเลยว่ากดแค่วิดีโอก็ Robux เข้าตัวเลยนะครับผมโอเคก็อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะด้วยกันนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมไปดูกันเลย โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กับน้องๆกันแล้วนะจ๊ะโอเค เดี๋ยวเรามาแนะนำตัวนะเฮ้ยทำไมมันมีแค่นี้วะ ใน Discord โคตรเยอะเลยอ่ะพี่หมี
ผมหลุดพี่ผมหลุด
ใช่ เยอะ
โอเคเดี๋ยวรอน้องเข้ามาก่อนแป๊บหนึ่ง
กำลังเข้า
ก็มีทั้งหมดเนี่ยประมาณกี่คนนะพี่หมีตอนเนี้ย
อ่าเจ็ด
7 คนใช่ไหม1 2 3 4 5 6แล้วก็7อีกหนึ่งตัวเอ้ยอีกหนึ่งคนผู้ผิดโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาแนะนำดีกว่าแนะนำตัวก่อนดีกว่าคนแรกครับอันนี้คือใครอ่ะ
นายครับ
อ๋อน้องไนท์นะครับน้องไนท์แล้วก็น้องแบ็คเหรอน้องอะไรไม่ใช่ดิ
ผมชื่อสไปค์ครับ
อ๋อสไปซ์ใช่ไหมแล้วก็นี่ล่ะ
บวยครับ
บวยเหรอ <laughs> เอาดีๆบวยเหรอ
ชื่อ
<laughs>
เฮ้ยแล้วดูดิแม่งใส่เสื้อของใครวะฮะ
ยูทูบเบอร์ ผมเดียว
เสื้อโคตรเท่เลยว่ะแม่งผมกำลังหาคนทำเสื้อผมอยู่นะใครที่แบบว่าอยากทำเสื้อผมก็จัดมานะโอเคคนนี้ผมแตงโมครับใครครับ
แตงโม
ฟินโอเคฟินนะครับอันนี้ล่ะ
ดีครับ
อะไรนะ
ดี
ดี้ ใช่ไหม ดี้ใช่ไหมครับ โอเคดี้นะ <laughs> แล้วแต่คนนี้ล่ะคนนี้ล่ะผู้หญิงเนี่ย
ชื่อไผ่ครับ
ชื่อแพรใช่ไหมแล้วเอ็งแต่งตัวเป็นผู้หญิงทำไมอ่ะเดี๋ยวแบบคนในนี้ก็คิดว่าเอ็งเป็นผู้หญิงอ่ะ
สไตล์นี้พี่ชอบสไตล์นี้
เป็นรูท
อ๋อชอบสไตล์นี้โอเคต่อไปครับคนนี้
กินเอโคลูเซียครับ
เอ้ยกีนไอ้โคลูเซียใช่เหรอไอ้กีนโอเคไอ้กีนคลิปที่แล้วนะที่มันก็มาผมนะที่เราทำการไปลงดันกันนั่นเองนะครับโอเคกีนมันก็แต่งตัวคล้ายผมอยู่นะแต่ว่าแบบ ก๊อปเปล่าวะกีน
ผมตปอครับ
โอเคโอเคก็เดี๋ยววันนี้นะผมจะให้เด็กเนี่ยไปตามหาผลกันเว้ยโอเคไหมง่ายๆเลยก็คือว่าพี่เนี่ยจะซ่อนไปในเกาะนี้นะซ่อนไปในเกาะนี้แหละเกาะใหญ่ๆอันนี้เลย นะครับผมจะไม่ลงข้างล่างเราจะสามารถเดินตามได้เลยเราผมจะไม่ซ่อนนะคนดูแบบว่าผมจะซ่อนในเนี้ยในเกาะนี้ไม่ไปกินโซนไม่ไปเกาะไหนเอาง่ายคือผมจะไม่ข้ามสะพานไปนะโอเคคนดูครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ในหน้าเผ่าแล้วไม่ใช่หน้าเผ่าดิเขาเรียกหน้าที่บูชา มาเดี๋ยวทำการซื้อผลตรงนี้นะนี่เลยครับผม ซื้อไปเลยครับผมจะซื้อไปก็97 Robux นะครับค่อนข้างจะเยอะเลย แล้วก็ได้ผล spicy มานะผล spicy นี่ก็ทำให้ทำอะไรครับเอาไปลงดันอ่ะคนดูเอาจริงกับคนอ่ะเอาไปลงดันกันหมดแหละนะครับโอเคหลังจากนั้นนะครับผมให้ท่านผู้ชมเนี่ยง่ายๆเลยครับเอาผลนี้เว้ย เอาไปซ่อนก่อนแล้วก็ให้คนดูเนี่ยไปหา ซึ่งบอกเลยว่าเป็นความคิดที่ค่อนข้างจะ สุดยอดอ่ะคนดูคิดยังไงเอาไปซ่อนตรงไหนได้บ้าง คนดูเราคอมเมนต์นะแบบถ้าใครแบบอยากแบบ จ้ำบงจ้ำเบื่อง่ายเลยก็คือว่าเอาไปซ่อนไหนดีคลิปนี้เนี่ยผมจะเอาไปซ่อนไหนก็ไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวมันเห็นกัน ไม่ได้ โอเคคนดูครับผมจะเอาไว้ซ่อนตรง นี้นะ ข้างในนี้ครับคนดู มันจะเห็นง่ายเกินไปปะ โอ้ย เห็นง่ายเกินไปปะวะ เห็นง่ายไปอ่ะคนดูแป๊บนึงนะ ต้องแบบซ่อนตรงไหนดีให้มันเนียน เข้ามาเขาก็เห็นแล้วอ๋อตรงนี้ไหม เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผมไม่รู้นะ อ่ะตรงนี้คนดู โอเคฟึบโอเค แค่นี้ครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะว่าใครจะหาเจอเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเด็กๆเขารู้กันหรือยังอ่ะ ผมไม่รู้นะเดี๋ยวเขาน่าจะตามหากันโอเคคนดูครับผมเดี๋ยวผมจะไปบอกเด็กแล้วว่าเรียบร้อยซ่อนแล้วนะครับ มาเด็กๆครับตอนนี้พี่ก็ทำการเอาไปซ่อนละไหนเองพร้อมกันแล้วใช่ปะ
พร้อมแล้ว
เอาเลยไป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 ลุยเลยลุยเลยลุยเลยอยากเห็นว่า
เอ้ยมันอยู่กับตัวพี่พาผลอยู่กับตัวพี่อะ
ไปแล้วปลาแตงโมทำไมมันยืนนิ่งอ่ะปลาแตงโมโอเคปลาแตงโมไปละ ป้าพี่หมีเราไปดูเด็กกันดีกว่าเว้ยจะมีคน
ไปกันแล้วน่ะ
โอ้หาคนเดียวเลย
หาเจอหรือเปล่านะครับผม โอเค ใครหาเจอแล้วบอกนะ โอเค
ลุ้นว่ะ
ลองหาดูลองหาดู ใครเจอแล้วบอกนะ
อย่าเพิ่งเจอตอนนี้มันไม่สนุกเดี๋ยวคลิปไม่ยาว
ใช่ใช่เฮ้ยให้มึงรู้เฮ้ยรู้ดีเว้ยพี่คิดว่าไงครับพี่หมี
เอาด้วย
เด็กเขารู้ดีว่ะ
ดูดีเกิน
รอบเกาะเลยใช่ไหมพี่รอบเกาะรอบเกาะเลยใช่ไหมพี่
ใช่อยู่ในเกาะนี่แหละ
เออรอบ ก่อนเลยเฮียก็ไม่มีคนเจอแน่เลย คนเจอแน่ๆเลยไอหมีมึงยากนะหมี
หาในแป๊บ หา
มันอยู่ในตัวพี่เหรอ
อะไรวะ
ไม่ใช่
เห็นไหมนะ
เนี่ย
ว่ามันอยู่ในพุ่มไม้อ่ะตรงพุ่มเลย
ใช่ฮะ
ใช่โอ้ย
คอลอสเซียมไม่มี
ยาฮู
เฮ้ย ดูดิทำไมเขาเล็งชอบขอบเกาะกันเลยอ่ะ
น่ากลัวมากเลย เสียนนะเสียนตอนนี้เสียนมากพี่หมี
เอ้ยโมดดี
เสียวจริงๆไอ้เหี้ย
อยู่ตรงที่งูเห่าปะวะ เอ้ยใครไปดูงูเห่ายัง
เฮ้ย
หาแป๊บหาแป๊บ
เฮ้ย เฮ้ยเกือบมีคนเจอแล้ว
เฮ้ย
จริงเกือบมีคนเจอแล้วจริงๆผ่านไปผ่านมาหรือเปล่าตรงนั้นอะ
โอ้อะไรวะเนี่ย
เจอกันยังเจอกันยัง
เอ้ยอย่าไปเชื่อผม
เจอยัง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 
เอ้ยอันวันปะวะ
<laughs> ไหนไหนไหนขอดูดิไอ้กินอยู่ไหนอะกิน
อยู่ตรงไดมอนด์อ่ะ
ไดมอนด์เหรอโอเคเดี๋ยวไปหาเฮ้ยมันใกล้ๆเลยนี่หว่าไดมอนด์เหรอ เฮ้ย
เฮ้ย
อ่า
ปากกูลั่นด้วยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ขอบคุณครับพี่ที่ใบให้
เฮ้ย
ไม่ได้ไปไอ้เฮ้ยไม่กูไม่น่าพูดเลยอ่ะ
โอ้ยจบแล้ว
รู้ละอยู่ไหน
กินไหนอะกิน
มันมีหลักมุม
เอ้ย
ในอีโบหรือเปล่าวะ
เฮ้ยเกือบได้แล้วเว้ยกิน
ในอีโบ
เดี๋ยวว่ะ
เราหาในทุ่งดอกทานตะวันที่มันอยู่ในนี้หรือเปล่า
เอออยู่ในทานตะวัน
เฮ้ยไดมอนด์มันจะตีผมวะนี่
เดี๋ยวพี่เคลียร์ให้เดี๋ยวพี่เคลียร์ให้
บอนไม่มี
โอเคลองหาดูมันอยู่แถวๆนี้แหละ
เฮ้ย
บอกเลยว่ายากอ่ะบอกเลยว่ายากแค่นั้นแหละ
แป๊บนึงนะ มีรางสังหรณ์ รางสังหรณ์ต้นไม้
บอกเลยว่ายาก
โอ้ยก็
อุ้ยอุ้ยใครไม่อะไรกูวะ
วันไปเดินมาแม่
เนี่ย
เอาเดี๋ยวกูอะไรก่อน
งผมเด้งเข้าตัว
อ่ะ ลองหาดูลองหาดู มา
บอสอยู่ไหน
ลองหากันดู เดี๋ยวก็เจอเอง
ครับ
เจอยัง
เนี่ย
ผมว่าเขาน่าจะหลอกเราไม่ใช่ไดมอนด์หรอก
เออ ดูดิเต็มเลยอ่ะดูดิ
<laughs> ใครจะให้ง่ายวะไม่คือพี่ถามดิว่าใครจะให้ง่ายๆอ่ะเข้าใจปะ โยรูหนึ่งอันเลยนะเว้ย 1,200 Robux อ่ะเข้าใจปะ
โอ้โห เอออยู่ไหน
ใครจะไปให้ง่ายอ่ะถูกไหมล่ะ
แล้ว
เฮ้ยบนหัวแฟรงกี้หรือเปล่า
เอ
อะไรนะ
บนหัวแฟรงกี้หรือเปล่า
อ
ไม่ใช่คุณหัวแฟรงกี้เนี่ยปะ
โรงงานอ่ะพี่
วันนี้หาได้ทุ่งดอกทานตะวัน
ไม่ใช่หรอก
พี่ไปหน่อยดีมันเป็นผลสีอะไรอ่ะ
ไม่โดน
ผลหนามไง
ลักกี้ถามออกมาไอ้โง่มันไม่เกี่ยวกับมึงไม่ใช่หรอ
ค้นหา
อะไร
เออ <laughs> พี่หมีเจอแล้วเหรอ
เพิ่งมีคนเจอนะใจเย็นนะ
พี่หมีเจอแล้วเหรอ พี่หมีเจอยัง
ยังรู้ว่าน่าจะอยู่แถวนั้นแหละ
โอเค <laughs> พี่หมียังไม่รู้เลยอะคนดู
ในเตียงที่บอก
เฮ้ย มีท่า
เกิน
เอาดิใครเจอให้ไปเลยครับโยรูนะ แล้วคลิปนี้ถึง 2,000 ไลค์ต่อไปผมทำต่อเลยนะครับผมรัวๆเลยเราแจกกันยับเลยก็ต้องขอบคุณด้วย FDC Shop กับ
แจกคนแจกคนไม่แจกแจกคนนี่
ลาวาบักนะครับโอเคไหนไหนลองตามหากันไป
มีคนเจอแล้วหรือเปล่านะ
ไม่เจอผลแต่เจอไอ้ดอกไม้เฉย
เจออะไรนะเจอดอกไม้อะ
เจอดอก
เดี๋ยว
ดอกไม้สีแดง
เจอจริงเหรอ ไม่เจอกันจริงเหรอ
ตรงนะ
เฮ้ย
ใต้อาคารไม่มีป่ะเนี่ย
ผมว่ามันไม่ใช่แล้วมันอยู่ในตัวพี่หรือเปล่า
อยู่ในตัวพี่ไม่มีได้ไงอ่ะ
ฆ่าพี่อ้นดิฆ่าพี่อ้นดิทุกคนฆ่าพี่อ้นดิ
ฆ่าทำไมกูไม่ได้อยู่ในตัวพี่จริงๆ
เออสีชมพูนั่นน่ะ
ทุกคนเราไปหาในคาเฟ่แล้วเหรอ
หาแล้วหาแล้ว
คาเฟ่คงน่าจะหาเราเลย
เอาแล้วเสียว่ะตรงไอ้ขอบขอบเกาะอะตรงเจเรมี่เป็นอะไรอ่ะ
เอ้ยมึงอย่าไปบอกคนนี้
นี่มันยิ่งกว่าหาวันพีซอีกแล้วเนี่ย
ใช่ใช่นี่แหละวันพีชเนี่ยมึงรู้ไหมว่าหมวกฟางเอ้ามีคนเจอแล้ว
ใช่เหรอ
<laughs> คนเจอแล้ว
ใช่
จะไปไหนอ่ะ
เรียบร้อยคนนี้
ใคร
อยู่ไหน
โอเค
อยู่ไหนอ่ะ
<laughs> เรียบร้อยคนนี้ครับผม
แทงมันแทงมันแทงมัน
ไหนอ่ะ
แป๊บนี่อยู่ข้างบนนี่
ใต้ปราสาท
โอ้ยหาตรงนั้นทำไมฮะโอ้ไม่
โอเคเดี๋ยวมาเฉลยกัน คือว่ามันอยู่ตรงนี้เว้ย
อยู่ตรงนั้น
ไหนวะ
ตรงนี้ตามมา อยู่ข้างล่างเลยแบบพวกเองเดินผ่านไปผ่านมากันโคตรนานเลยเนี่ยมึงรู้ป่ะ
ใต้ปราสาทโดด
เกิน
ตรงเนี้ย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 ตรงนี้เลยตรง
ไหนอ่ะ
โอ้ยมาหาตรงนี้
นี้เลย
โอ้โห
โน โอ้
ตรงนี้เลยดับโง่ๆตรงนี้เลยเว้ยไม่เห็นจริงเหรอ
โอ้ เนี่ยพี่ผมเดินไปอย่างเงี้ยผมเดินไปอย่างเงี้ยเลย
มาเดี๋ยวเราแล้วเจออย่างเงี้ย เจออย่างเงี้ยเจออย่างเงี้ย
ใช่เหรอ
เฮ้ยใครได้นะพี่ใครได้นะพี่แต่
โอเค
นี่ไง
ไหนไปเงียบเงียบก่อนนะเงียบก่อนเงียบก่อนไปเงียบก่อนเงียบก่อนน้องโอเคครับผมคนนี้เดี๋ยวเองลองพูดหน่อยคนที่ได้ผลนะ
คนไหนได้คนไหนได้กระโดดหน่อยคนไหนได้กระโดด
ไหน
ครับผมได้ครับ
โอเคครับผมไปแป๊บเดี๋ยวพี่ขอเร่งไมค์น้องแป๊บหนึ่งนะโอเคนะครับผมก็น้องดี้ได้ใช่ไหมเฮ้ยใจเย็นๆดิไม่ได้ผลละข้างเลยวะไม่ได้ดาบละข้างเลยเว้ย ไอ้กินไม่ข้างโอเคครับผม
โอ้ อันนี้คือผม
น้องดี้ได้นะครับเดี๋ยวน้องดี้เข้ากลุ่มพี่ยัง
กลุ่มอะไร
กลุ่มเกมอ่ะเอ้ยไม่ได้กลุ่มเกมใช่เข้ายัง
ออก
เข้าแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวโอ้โหใครมาแว้นแถวบ้านเองวะ แม่งเอ้ยโอเคครับเดี๋ยวผมจะโอน Robux ให้น้องดี้นะ 1,200 แล้วเองไปซื้อดาบหน่อยโอเคไหม
ครับ
เองมีดาบหรือยัง
ยอดเลย
ไม่มี
โอเคครับเดี๋ยวผมจะโอนให้เขานะครับ 1,200 Robux นะโอเค
อืม
เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่าน้องดี้มาโชว์ดาบสักหน่อยละกันมาคนดูครับก็เมื่อกี้ผมโดนไอหมีด่านะครับมันสามารถ gift ได้นะครับตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะลอง gift ให้ทุกคนได้ดูเลย นี่ครับ Yoru นะน้องเขาชื่ออะไรวะเฮ้ยอย่าพึ่งโอ้โหไอ้นี่ก็จะฆ่าอย่างเดียวเลย
แบบจำบีกับเจ
เฮ้ยอย่าพึ่งโอ้โหจะฆ่ากูอย่างเดียวเลย
แบบตัวเจอะ
น้องเขาชื่ออะไร โอเคเจเนี่ย อ๋อหาก่อนนะครับนี่นะ ใช่ไหมโอเค ลอง gift ไปดูนะคนดู เรียบร้อย ซื้อแล้ว เข้าไหม
ได้แล้ว
เรียบร้อย
ไหนคนดูหน่อยเย้ได้เลยว่าสวย เย้มาว่า เฮ้ยใจเย็นๆจะไปฆ่าทำไมอ่ะฮะ
มาข้างแล้วเอา
จะฆ่าทำไมอ่ะฮะขอแจมเลยละกันมาไม่ได้เว้ยกูข้างไม่ได้แล้วกูข้างเหรอ
ครับ
โอเคไหนขอดูหน่อยดิ Yoru เองไหน มันเป็น V1 ใช่ไหมของเองเป็น V1 ใช่ไหมไหนเองลองใช้
แต่ว่าก็เลย เขาจบแล้ว
skill ดิ เฮ้ยยังไม่ได้ฟาร์มเลยนี่หว่าใช่ไหม
ตามอ่ะ
V1 กับ V2 มันก็ไม่แตกต่างกันนี่หว่าใช่ไหมพี่
เนี่ย ต่าง
พี่อ้น
ต่าง
ต่างปะ
แกงได้แกงแบงได้ยัง
ต่าง
แต่ดาบแป๊บๆเดี๋ยวทำไมดาบมันเหมือนกันอ้าวเดี๋ยวเองลองเอาฮาคิออกดิ
ต่างมากอ่ะ
แล้วดูยังไงเป็น V2 วะ
สกิลไหม
ที่สอง skill มันเยอะ
skill หรือเปล่าพี่ skill อะ
อ๋อดูที่ skill ใช่ไหม
ดูที่ skill สิพี่
โอเคนะครับผมก็ยินดีด้วยกับน้องดีนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ายังมีอีกนะครับผมก็กดไลค์คลิปนี้มาถึง 2,000 ไลค์นะเฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่ากูดิแบบโอ้โหจะฆ่าอย่างเดียวเลยอะโอเคนะครับผมก็นี่แหละนะครับผมคนดูครับมาเล่นกันแบบสนุกๆผมบอกเลยว่าคนดูมาคอมเมนต์นะว่าให้ผมไปซ่อนที่ไหนเว้ยที่ก็คลิปหน้าเนี่ยใครที่แบบว่ามาดูคลิปเนี้ยแบบมาดูคอมเมนต์อ่ะอาจจะแบบรู้นะเว้ยเฮ้ยดูดิดูมันจะฆ่าผมมาคนดูโคตรโหดอ่ะแม่งไม่ได้ผลเลยแม่งข้างเลยเว้ยโอเคครับ
ขอบคุณมาก
ได้เลยพี่
โอ้โหดูดิฆ่ากูได้ลงคอกูอยากตายว่ะแม่งเอ๋ยมานะครับก็เป็นไงครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างทุกคนเป็นไงบ้าง
สนุกมากเลยครับพี่
ยอดเลยพี่
หนุกมากเลยใช่ไหมหนุกมากเลยใช่ไหม <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าแบบ
ลูกมากเลย
เอางี้ดีกว่าเงียบๆก่อนจู่ๆก่อนโอ้โหเด็กๆเงียบๆก่อนดิ เดี๋ยวพาไปดูเต่าเงียบๆก่อนโอเคก็คือว่า เอาง่ายคุณดูครับวันนี้มันเป็นการเล่นสนุกเว้ยใครที่ได้ไปก็โชคดีไปเอาง่ายๆเลยใครที่ได้คือสนุกคือว่ากูหลับสบายนะสำหรับคนที่แบบได้โอ้โยรู้แล้วอะไรเงี้ยก็ดีใจไปแบบไปบอกแม่ด้วยนะเองอะคิเมดี้ ดีไปบอกแม่ด้วยนะว่าพี่อ้นซื้อให้อะไรเงี้ยคิไหม แล้วก็เดี๋ยวเด็กๆที่เหลือที่ไม่ได้อะไรก็เดี๋ยวพี่ไปดูเดี๋ยวพี่พาไปดูช้างโอเคปะเองอย่าร้องไห้โอเค
โอเค นายนายนาย
ก็เดี๋ยวพี่พาไปสวนสัตว์โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย3 1สำหรับคลิปนี้นะครับผมใครชอบเนี่ยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยละกันนะครับผมคลิปอาจจะแบบว่าแบบสนุกหน่อยๆหรือว่าไม่สนุกขอโทษด้วยละกันนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้ามีอีกเฮ้ยใครเชิญเหรอ
Lucky King Lucky King
Lucky King เหรอ Lucky Time ไหมฮะ Lucky King อะไรอ่ะโอเค ก็นั่นแหละนะครับสำหรับคลิปนี้ไออ้นแล้วก็เด็กๆเนี่ยขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไหนเอ็งลองปิดคลิปพี่ดิเร็ว
เออ ใครจะคุยผมอ่ะ
บ๊ายบายครับ
โอ้โห
ๆใช่เหรอแค่นี้เหรอ
ก็อย่าลืม
ใช่ครับ
ไปกด subscribe ด้วยนะครับไปแล้วสวัสดีครับ
โอเค ใครจะปิดคลิปอีกอะพูดมาเยอะเลย
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
บาย
เอาละครับ ช่อง KINGNONKD ขอกราบลาเพียงเท่านี้
บาย
อย่าลืมไปซื้อ Robux กูด้วย
ซื้อรถ
รอรอเลย
มึงขายด้วยเหรอเฟส
ลุงแกงแบงพี่อ้นด้วย